สวัสดีค่ะ งานของเราคือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพื่อทำให้เราขายดีขายปังกับเพื่อนๆ อะไรที่มันดีๆก็ทำเขาเรียกว่าใช้บุญนำทางค่ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ จะมาพาสวดพระคาถาเงินล้าน แล้วเราอ่ะ จะไปสวดใน เพื่อนๆไปสวดในคาถาเงินล้านเนี่ยในช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญด้วยนะ เขาพาทำดีๆนะคุณอ่ะ กำเนิดในการที่เราสวดพระคาถาเงินล้าน คือช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จริงๆแล้วการสวดคาถาต่างๆเนี่ยไม่ได้ให้มีเสียงดัง รบกวนในที่สาธารณะเช่นไปสวดสมมติเราจะไว้ค้าขายให้สวดในใจค่ะ ความรู้สึก กดแรงดูดมาด้วยความรู้สึกค่ะนะก็เกิดผลลัพธ์เหมือนกันค่ะนะ สัมปติชามีนาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสเพยะขาปรายันติภมมาจะมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสา วิราอิทิโยพุทธสามณีมามาพุทธสาสวาหุ สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามินาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสเพยะขาปรายันติภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุหาติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะวิราทโยระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาหุ สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามินาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสเพยะขาปรายันติภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุหาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ห้าสัมปติชามินาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสเพยะขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาหุ นะโมพุทธายะวิรัตโยระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ถึงไหนแล้วทุกคนที่3จบ4จบ5จบ6สัมปติชามินาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยะขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาหุนะโมพุทธายะ วิรัตโยระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มณีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสักสิโม ภมมาจะมหาเทวาสพเพยะขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาหุนะโมพุทธายะวิราทโยระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสักสิโม ภมมาจะมหาเทวาสพเพยะขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติ พุทธามาอะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ต่อมา <coughs> ถึง9หรือยังสัมปติชามินาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสเพยะขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตพาหุหาตีพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะวิราชโยวิราโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสามณีมามะพุทธสาสวาหู สัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ ต่อมาคาถาสุนทรีวาณี เทพแห่งปัญญาบารมี สวด3จบ9จบจะบังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวง คือสวดแล้วถ้าสมมติว่า ตามหลักกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน สอนให้เรารักตัวเองนะคะ รักตัวเองพูดคิดดีพูดดีทำดีต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น แล้วคาถานี้เป็นคาถาพระไตรปิฎก ที่ สวดแล้วจะทำให้อารมณ์ดี มูนินทาวานัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสานังวานีไมหังปีนายะตังมานัง มูนินทาวานัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสานังวานีไมหังปีนายะตังมานังมูนินทาวานัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสานังวานีไมหังปีนายะตังมานังมูนินทาวานัมผู้ชาคัมภวาสุนทรีปานีนางสานังวานีไมหังปีนายะตังมานังไปเอาลูกก่อน